สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ เมญ่ารุดกราบศพ เผยพี่ปอเข้าฝันบอก ขอโทษกับเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ที่วัดกลางพระรามหลวงครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนพิธีพระสวดอภิธรรมเมญ่านนทวัฒน์ให้ผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนสัมภาษณ์ครับ ว่าวันนี้เป็นนักแสดงสาวน้อยร้อยล้านที่มาเจอกันแต่ไม่ได้นัดกันมาก่อน และพอดีเมญ่าได้เดินทางมากับเพื่อนพี่โบและเราก็ได้รู้ว่ายังมีเรื่องไหนบ้างที่เรายังไม่ทราบเราก็มาแชร์กัน ย้อนกลับไปวันที่หนูทราบข่าวตอนนั้นหนูกำลังถ่ายงานอยู่ และพี่บุ๋มปนัดดาก็บอกว่ามีข่าวไม่ค่อยดีไม่ค่อยจะดีกับพี่ปอนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่ามันจริงหรือไม่ เพราะเราต้องเช็คก่อน ในใจเราตอนนั้นก็พยายามคิดว่าขอให้มันไม่จริง เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นหัวใจเราสลาย คนเคยอยู่ด้วยกันร่วมงานกันตลอด เหมือนภาพทุกอย่างที่เราเลย เราเคยร่วมงานกันมันอยู่ในสมองในความทรงจำ พอหลังจากนั้นเราก็เลยทำการเช็คข่าวกับอาน้ำอ้อยนะครับ แต่ตอนนั้นอาน้ำอ้อยยังไม่อยากจะพูดอะไรมาก เราก็เลยสงสัยว่ามันมีความเป็นไปได้ จากนั้นพี่บุ๋มก็ออกมา confirm ว่ามันเป็นเรื่องจริง วินาทีนั้นเราเศร้ามากใจสั่นแบบสุดๆ ตอนนั้นมีคนพยายามโทรเข้ามาสัมภาษณ์เยอะมาก แต่หนูก็บอกว่าหนูไม่พร้อมที่จะพูดจริงๆ การได้ร่วมงานกันครั้งแรกรู้สึกอย่างไร การได้ร่วมงานกับพี่ปอในในละครเรื่องแรก หนูรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติสำหรับหนูมากที่ร่วมงานกับพี่เขา เพราะเราชื่นชมพี่เขาอยู่แล้ว แต่พอได้ร่วมงานจริงๆ มันทำให้เรารู้ว่าทำไมถึงมีคนรักเขามากขนาดนี้ เราได้มีโอกาสเป็นพี่เป็นน้องกัน พี่ชายคนนี้สอนอะไรหลายๆอย่าง ทุกครั้งที่หนูมีปัญหาหรือกำลังเศร้า เช่นตอนที่หนูเจอกระแสไม่ดี พี่ปอก็บอกเสมอ ว่าอย่าคิดมาก เขาบอกให้เราตั้งใจทำงานให้ออกมาดีที่สุด ก็พอเพื่อพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเรามีความสามารถมากมายแค่ไหน หนูเลยมีกำลังใจที่จะทำงานมากขึ้น จนวันนี้หนูทำได้สำเร็จเพราะคำพูดและกำลังใจจากพี่ปอนะครับ เมื่อถามเกี่ยวกับความประทับใจ อย่างที่ทุกคนทราบ พี่ปอเป็นคนติดดินมาก บางครั้งหนูได้เห็นภาพที่พี่ปอช่วยเหลือคนอื่น อย่างเช่น ตอนที่เข้าฉากละครอยู่แล้ว เจอคุณยายท่านหนึ่งกำลังขุดดิน พี่ปอจะรีบวิ่ง เอาเสียมมาขุดแทนคุณยายทั้งๆที่ขายังเจ็บ ในตอนนั้น และเขาก็ต้องเข้าไปเข้าฉากต่อ แต่เขาก็ยังมาทำแทนคุณยาย สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการคลุกคลีอยู่กับพี่ปอคืออะไร พี่ปอเป็นดาราแต่เขาทำตัวธรรมดา สามารถสัมผัสได้ง่าย ไม่เคยบ่นงานว่าเหนื่อยไม่อยากทำ เขาสามารถทำทุกสิ่งได้หมดทุกอย่าง และเขากรองทุกเมื่อเมื่อมีคุณขอร้องให้ช่วยเหลือ หรือแม้แต่คนไม่ได้ขอพี่ปอก็จะช่วย และก็ต้องบอกอีกว่าพี่ปอเป็นตัวอย่างให้เราในหลายๆด้าน ทั้งการดำเนินชีวิตการทำงานจนกระทั่งการเป็นคนของสังคม ต่อให้เขาเป็นดาราดังขนาดไหนเวลาเขาทำความดีเขาก็ไม่เคยไปป่าวประกาศ แต่ทุกคนสามารถรับรู้ได้ ถามถึงเรื่องความฝันก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร กลุ่มของพวกหนูจะมีพี่เป๊กพี่ปออาตุ๋ยและหนู ซึ่งทุกคนกลุ่มนี้จะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องเฮฮาและแชร์คลิปตลก เป็นกลุ่มไลน์ส่วนตัว ในวันเกิดเรื่องและหนูทราบข่าว ตอนก่อนจะเช้าหนูฝันว่าพี่ปอได้ส่งข้อความเข้ามาในไลน์ ซึ่งในความจริงพี่ปอไม่ได้คุยกับเรามานานแล้ว ตั้งแต่พี่เขาเข้าโรงพยาบาล แต่ในความฝัน พอเราเห็นข้อความนั้นเราก็ดีใจว่าพี่ปอเขาหายป่วยแล้ว จากนั้นพออ่านข้อความพี่ปอเขาเขียนว่าขอโทษกับเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ซึ่งหนูไม่เคยคิดว่าข้อความในฝันมันเป็นมันจะเป็นคำส่งท้ายที่พี่เขาส่งมาให้ พอหนูตื่นหนูตื่นหนูไปทำงานหนูก็ได้ทราบข่าวว่าพี่ปอเขาเสียแล้ว